เขาเจ้านำหาเด้ ใช่ป่ะเฮ้ย ตัวเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ว่าเออเขาเจ้านำหาตลอดเด้ คู่มือนี่ มันมีอยู่สองสัญชาติแค่นั้นนี่เข้าใจไหม เข้าใจไหมล่ะ มีคน เจ๊กคนแจวคนเจ๊กคนแจวก็เป็นคนจีนเข้าใจไหม คนจีนก็คือคนจีนนี่ว่ายังคำเขาเจ้าเอิ้นจอจานกับซอกับซอเสือเออ เอาอันดีๆนะเสือบักนี่เขาเจ้าว่า เข้าใจไหมเขาเจ้าแยกออกมาเป็นซีที่เข้าใจไหม นั่นแหละเป็นตัวนี้นะแม่นครับนั่นแหละจุดไว้นั่นแหละคนเฮา มึงเอาดีๆนะไพบูลย์นะ มึงว่ามึงเฮ็ดไผนั่น ฮะ ฮะ กูบ่รู้นี่ว่าพ่อกูเป็นไผมาจากไส มึงไล่เบิ่งดีๆ เขาเจ้าเฮ็ดจังไดก็ได้เด้เขาเจ้าเอิ้นว่า แถวนี่ แถวนี่ที่กูขีดลงมานี่มึงเบิ่งดีนะนั่นล่ะ คนดีคนชั่วปะปนกันไปเด้เข้าใจไปเฮ้ย พ่อกูนี่วางแผนไว้หมดเด้นี่ตะกี้ พ่อกูมึงว่านามสกุลหยัง แซ่ลิมเด้น่ะ มึงนามสกุลหยังเฮ้ย ห้องใดสุ ประเทศไทยเฮา มีคนแบบนี้เอา เอา กูบ่รู้ได้ว่าพ่อกูเป็นเป็นผู้ใดเออนั่นแหละ กูได้ชีวิตซุ่มสูมาเนี่ยเอาไหม มึงเฮ็ดจังซี่มึงหมายความว่าจั่งใดเอา ฮะ ฮะแล้วยิ่งมารู้จักไอ้ไอ้นั่นนะเจ้า ไอ้พ่อมึงใช่ไหมอ่าน่ะพ่อมึงเป็นเพื่อนกับพ่อกูนี่ แล้วที่นี่สู้เบิ่งหน้าตาดีๆนะ สู้เบิ่งหน้าตาดีๆนะ เราก็อยากเว้าซื่อๆเด้อถ้าเราเว้าออกมาแล้วมึงค่อยเบิ่งบักไพบูลย์ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมึงคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่รอจออุดรธานีเห็นบ่ เดี๋ยวกูจะไปรอจออุดรธานีนะ บักไพบูลย์เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อุดรธานีเดี๋ยวมึงจะได้เจอสักวัน อดีตหัวหน้า ฝ่าย ร้านค้าสวัสดิการอุดรธานีเก่า นั่นล่ะ มึงว่าไผนั่นหมู่พ่อกูนี่น่ะ เข้าใจไหม มึงอย่ามัว แม้กระทั่งหัวหน้าอดิศักดิ์วรไวย พ่อกูยังรู้จักเลยนะภาษาอย่าง ไผกล้าแต่ต้องโตกูอยู่ในรอจออุดรธานี มึงจำกูได้ว่าไพบูลย์เฮ้ย กูนามสกุลธานีเนียมวงเล็บแซ่ลิมเด้อ เด้ออายุวิมลอักษรอยู่ไอ้แส เดี๋ยวมึงเดี๋ยวบักนี่เดี๋ยว